สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็มาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกเช่นเคยค่ะ ทางช่องบุญนำโชคอีกเหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้นะคะมาพบมาเจอกันช่วงเวลาบ่ายๆค่ะ เป็นบ่ายวันอังคารที่ 27 สิงหาคม 2567 นะคะ มื้อนี้กับวันที่ 27 แล้วเนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะ จอจันเข้ามาเรื่อยๆ เหลือเวลาอีกแค่ 4 วันเท่านั้นนะคะ ก็จะฮอดรัฐบาลไทย 1 กันยายน 2567 แล้ว ในระหว่างนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเนาะ เป็นโค้งที่ FC นะคะ คุณพ่อคุณแม่ไม่ควรพลาดแม้แต่คลิปเดียว ไม่ควรพลาดแม้แต่แนวทางเดียวนะคะ ฟ้าวเข้ามาเบิ่งเข้ามาหาแนวทางนะคะ ช่วงนี้นะคะบ่ว่าสิเป็นแนวทางที่เซียนส่องเคยนำเสนอไปต้นคลิปต้นงวดแล้วนะคะ แต่ว่า YouTube คือไปแจ้งเตือนว่าซั่นว่าเซียนส่องลงอีกแล้ว แม่นเป็นจั่งใดนะคะ อย่าว่าที่เจ้าของเคยเบิ่งแล้วนะคะ สิบ่เข้ามาเบิ่งอีกเด้อคุณพ่อคุณแม่ บางเทื่อแนวทางนั้นนะคะ แนวทางนั้นๆน่ะเนาะ เพิ่นอาจจะมีโค้งสุดท้าย มีการเปลี่ยนแปลงบ่หรือจั่งใดนะคะ จั่งใดในช่วงนี้เนาะ ว่า YouTube จะไปแจ้งเตือนว่าหนูลงคลิปหยังไปนะคะ ก็อยากให้ FC นะคะ ฟ้าวเข้ามาเบิ่งเข้ามาพิจารณานะคะ จะได้ทันเหตุการณ์เนาะ ทันแนวทางต่างๆนะคะ จะได้บ่พลาดคลิปดีๆ จะได้บ่พลาดแนวทางเด็ดๆนะ สิได้วิเคราะห์ถืกว่างวดวันที่ 1 กันยาเนี่ย โตใดมันเป็นตาคือ โตใดมาแรง โตใดเป็นตาพาเฮาโชคเฮาหมานเนาะ คุณพ่อคุณแม่ คลิปนี้นะคะ เซียนส่องก็จะเอาข้อมูลดีๆนะคะ ในส่วนแนวทางเลขรัฐบาลไทยนี่ละ มาฝากมาต้อน คือจั่งที่ FC ก็ฮู้กันดีเนาะ ว่างวดวันที่ 1 กันยายน 2567 นี้นะคะ สลากนะคะ กองสลากเพิ่นสัญจร คุณพ่อคุณแม่ สัญจรนะคะ ไปออกสลากอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ คลิปนี้นะคะ เซียนส่องก็เลยอยากจะเอาข้อมูลดีๆนะคะ ข้อมูลเกี่ยวกับตัวเลขนะคะ ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ข้อมูลที่เวลาไปสัญจรเนี่ย มันมักสิออกหยังเกี่ยวกับจังหวัดนั้นๆนะคะ เอามาฝากมาต้อน FC นะคะ คิดว่าหลายท่านหลายคนก็อาจจะบ่ฮู้จักข้อมูลพวกนี้นะคะ แล้วก็อาจจะหาบ่เป็นเนาะ เนื่องด้วยว่าบ่สะดวก เล่นโซเชียลบ่เป็น หาข้อมูลบ่เป็นนะคะ เพราะว่า FC แฟนช่องนี่ก็คือเป็น สว กันแล้ว อิหยังประมาณนี้นะคะ กะบ่ค่อยถนัดเรื่องโซเชียล เซียนส่องก็เลยจะรวบรวมข้อมูลข่าวสารดีๆนะคะ มาฝากคุณพ่อคุณแม่เนาะ ผู้ใด เคยเห็นแล้วหรือหาเป็นกะเบิ่งไปพร้อมๆกันก็ได้นะคะ เขามาเบิ่งว่าเซียนส่องนำเสนอถืกบ่ มันแนวทางเนี่ยที่บอกมาตัวเลขตัวนี้เนี่ยเซียนส่องเว้าถืกบ่กะวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะจังใดกะก่อนสิเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางที่ดีที่เด็ดนะคะแนวทางตัวเลขในคลิปนี้ไผเข้ามาแล้วนะคะเซียนส่องกับฝากให้ FC นะคะซอยกดไลค์เนาะซอยกดแชร์นะคะออกไปหลายๆนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วนะคะผู้ใดยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดไว้นำนะคะเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปดีๆนะคะแนวทางเด็ดๆเนาะที่ทางช่องได้นำมาฝากกันในแต่ละมื้อนะคะคลิปนี้นะคะข้อมูลข่าวสารดีๆก็คือ ส่วนใหญ่นะคะเวลาที่ กองสลากเนาะเพิ่นออกสัญจรนี่กะเซียนส่องก็รู้สึกว่า แนวทางตัวเลขนะคะตัวเลขที่เกี่ยวกับอันดับแรกนี่คือผู้ว่าแล้วล่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดนี่มักออกดีนะคะเซียนส่องก็รวบรวม ข้อมูลเกี่ยวกับเพิ่นมาให้นะคะเพราะว่าสิเป็นอันดับพื้นที่นะคะอันดับประชากรบ่อันดับความหนาแน่นบ่ รหัสไปรษณีย์เบอร์โทรศัพท์ของจังหวัดนั้นๆขึ้นต้นด้วยอีหยังนะคะหรือว่าจังหวัดนี้มีจักอำเภอมีจักตำบลนะคะมีจักหมู่บ้านนะคะมื้อนี้เซียนส่องรวบรวมมาไว้ให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งได้พิจารณาได้เอาไปประกอบการตัดสินใจนะคะในการเลือกเบิ่งนะคะสำหรับตัวเลขในงวดวันที่1กันยายน2567เนาะอ้าวผู้ใดสิจดกะเตรียมสมุดปากกามาได้เลยนะคะเดี๋ยวจดไปพร้อมๆกันเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ ที่แรกว่าสิอ่านให้ฟังก่อนนะคะแล้วกะค่อยสิให้แคปเดี๋ยวย่าน FC งงนะคะอาจจะมันมีตัวเลขหลายอย่างหลายอันนะคะเดี๋ยวจะยกโชว์ให้เบิ่งเลยแล้วกันแล้วก็อธิบายไปพร้อมๆกันเลยเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะจังสี เบิ่งภาพไปพร้อมฟังเสียงไปพร้อมนะคะจะได้ไม่งงนะคะถ้าจะเฮ็ดแบบนั้นกะขออนุญาตนะคะ ขายของก่อนจากบึดนะคะเดี๋ยวสิพาเบิ่งตัวเลข <laughs> ฝากไว้แน่นะคะสำหรับผู้ใดนะคะที่มีปัญหาเนาะเรื่องฝ้าเรื่องกระเรื่องจุดด่างดำนะคะเป็นสิวผิวหน้ามองคล้ำนะคะหน้าเหี่ยวหน้าแห้งหน้าบ่มีน้ำมีนวลนะคะหน้าบ่เปล่งปลั่งหน้าแบบแห้งเป็นขุยนะคะคุณพ่อคุณแม่แนะนำครีมหน้าใสตัวนี้เลยนะคะตัวที่เซียนส่องเอามาแนะนำกันทุกคลิปทุกมือนี่ละ ใส่เองเห็นผลเองก็เลยเอามาแนะนำให้ FC เอาไปใส่ผู้เพิ่นเอาไปใส่เพิ่นก็เห็นผลคือกันนะคะใส่ง่ายๆเลยนะคะเป็นครีมตัวเดียวบ่มีเส้นหลอกเส้นลำบ่มีอีหยังนะคะ ล้างหน้าให้สะอาดนะคะก่อนนอนใช้ก่อนนอนเท่านั้นนะคะใส่แค่ยามมื้อคืนค่ะนะ ล้างหน้าให้สะอาดก่อนเฮาสินอนโบกครีมตัวนี้เข้าไป ไผอยากงามไวให้โบกหลายๆไผอยากประหยัดหรือว่าอยากใส่เวลาแต่ว่างบหน่อยอยากประหยัดก็ทาบางๆก็ได้เห็นผลคือกันแต่ว่าผู้ใดทาหลายก็สิเห็นผลไวประมาณนั้นคุณพ่อคุณแม่ คือถ้าเฮาโบกเฮาพอกเข้าไปหลายๆเนาะมัน ได้ความแบบว่าบำรุงด้วยแล้วก็มาร์กไปด้วยในตัวนะคะ แต่ว่าถ้าเฮาทาบางๆก็คือสิบำรุงซื่อๆหั้นนะเนาะ ทาแค่กลางคืนนะคะ เอาใจผู้ใดที่เป็นฝ้าเป็นกระเป็นจุดด่างดำเป็นสิว ผิวหมองคล้ำนะคะ ทุกๆอย่างที่เซียนส่องเว้าไปเมื่อกี้นี่ละ โตนี้ซอยได้เลยคุณพ่อคุณแม่นะคะ ถ้าเกิดว่า FC นะคะ ใส่ไปอย่างน้อย 2 กระปุกขึ้นไป ใช้ติดต่อกันอย่างน้อย 2 กระปุกขึ้นไปนะคะ ผลลัพธ์ชัดเจนคือจะเห็นโดยตัวเอง เพราะว่าเฮาส่องกระจกทุกมื้อ เห็นเจ้าของทุกมื้อนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากให้มีคนทักคนท้วง อยากให้มีผู้แบบอยากเพิ่มความมั่นใจว่ามันเห็นผลแท้บ่ หรือเฮาคิดไปเองนะคะ เอาไปสี่กระปุกเลยคุณพ่อคุณแม่ ใส่ไปเลยสี่กระปุกติดต่อกันนะคะ รับรองเลยหน้าขาว 2 ถึง 4 ระดับนะคะ มีคนทักคนท้วงแน่นอนนะคะ หมู่เฮานี่ละอันดับแรกนะคะ บ่แน่นะคะ คุณพ่อบ้านหรือว่าคุณแม่บ้านที่อยู่ด้วยกันนี่แหละจะทักนะคะว่าไปเฮ็ดหยังมาหน้าเป็นขาวๆขึ้นเนาะ อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าจะได้ลอง คือว่าหั่นละ อยากให้ทุกท่านเอาไปลอง เอาไปสวย เอาไปงามนำกันนะคะ ตัวนี้มันใช้ดีอีหลีคุณพ่อคุณแม่ ผู้ใดสนใจกะตามเบอร์ที่ลงข้างล่างนี่ละเนาะ 0940292674 นะคะ เบอร์โทรแล้วก็เบอร์แอดไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ ไผมีไลน์ก็ใส่เบอร์นี้เข้าไป ขึ้นว่าบุญนำโชค 3 บ่ต้องตกใจนะคะ ทักมาได้เลย ทิ้งข้อความไว้ด้วยนะคะ บ่แม่นแอดไลน์มาซื่อหนูบ่เห็นนะคะ หนูบ่เห็นข้อความเด้อ ให้ทักมาพร้อมว่าสนใจครีมนะคะ หนูจะเข้าไปตอบให้ ถ้าแบบว่าอยากถามก่อน อยากโทร อยากคุยก่อนว่าแม่นเซียนส่องแท้บ่ กะโทรมาก็ได้กับเบอร์นี้เบอร์เดียวเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ เอา บาดที่นี่วนเข้ามากับแนวทางตัวเลขเนาะ เบิ่งไปพร้อมๆกันนะคะ FC ตั้งใจเบิ่งดีๆเนาะ เพราะว่ามันมีหลายตัวเลขนะคะ ในกระดาษแผ่นนี้นะคะ ตั้งใจดูดีๆ แล้วก็ตั้งใจฟังด้วยนะคะ แนวทางข้อมูลในคลิปนี้นะคะ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เนื่องโดยว่างวดนี้สัญจรจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ สลากเพิ่นไปออกที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ นี่ ข้อมูลจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เขียนเป็นตัวเลขพร้อม เพราะว่าเซียนส่องมักเลขตัวนี้ คุณพ่อคุณแม่ 101 ก็แปลว่าร้อยเอ็ดคือเก่านี่ล่ะ เอาตัวเลขมาพร้อม อันนี้สำคัญเลยนะคะ ร้อยเอ็ดนี่ อยู่จังหวัดร้อยเอ็ด บ่ว่าสิเป็นเลขหน้าสามตัว หรือว่าเลขท้ายสามตัวนี่หาซื้อบ่ได้แล้ว ลอตเตอรี่หั้นนะ มาแรงคักนะคะ ก็บ่แน่เนาะ อาจสิออกอีหลีก็ได้นะคะ บาดที่นี่แนวทางหลักๆเลย ตัวเลขหลักๆ ที่มักออกเวลาสัญจร เกี่ยวกับผู้ว่านะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดคนปัจจุบันนะคะ เพิ่นเกิดวันที่ 26 คุณพ่อคุณแม่ 26 เดือน 8 นะคะ 26 สิงหาคม พ.ศ.
2507 นะคะ เพิ่นเกิด 26 เดือน 8 2507 เนาะ อายุของเพิ่นตอนนี้ก็คืออายุ 60 ปีนะคะ เป็นผู้ว่าราชการของจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ย ลำดับที่ 57 นะคะ เพิ่นเป็นผู้ว่าคนที่ 57 ของจังหวัดร้อยเอ็ดละไปเนาะ เว้าเป็นภาษาบ้านเฮานะคะ บาดที่นี่ต่อมานะคะ อันดับพื้นที่นะคะ จังหวัดร้อยเอ็ดจัดอยู่ที่อันดับที่ 23 ค่ะ อันดับประชากรนะคะ จัดอยู่ในอันดับที่ 15 นะคะ ต่อมาเนาะ อันดับ เดี๋ยวเด้อ อันดับความหนาแน่น กล้องเซียนส่องมันกลับ หนูก็เลยต้องหันมาเบิ่งนะคะ หนูอ่านกลับหัวบ่ได้นะคะ อันดับความหนาแน่นของจังหวัดเนาะ จัดอยู่อันดับที่ 25 คุณพ่อคุณแม่ เอาเบิ่งกันต่อนะคะ ต่อมานะคะ รหัสไปรษณีย์ค่ะ รหัสไปรษณีย์ของจังหวัดร้อยเอ็ดก็คือ 45000 นะคะ รหัสไปรษณีย์เนาะ บาดที่นี่รหัสโทรนะคะ จังหวัดร้อยเอ็ด เบอร์โทรขึ้นต้นด้วย 043 ค่ะ มีแต่โตน่าสนใจเนาะ บาดที่นี่นะคะ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ มี 20 อำเภอ 192 ตำบลนะคะ แล้วก็ 2,446 หมู่บ้านค่ะ นี่ละ ข้อมูลดีๆ ในคลิปนี้นะคะ แสงคือจ้าแถบบัดที่นี่ โอ้ย มืดจ่อยบัดนี้ เอา ให้ FC เห็นตัวเลขชัดๆ เนาะ ตัวหนังสือชัดๆ เมื่อกี้นี่แดด แสงมันจ้านะคะ เซียนส่องก็เลยขอปรับแน่นะคะ โอเคนะคะ แคปหน้าจอได้เลยค่ะ นี่ละ เป็นแนวทางที่ตัวเลขนะคะ มักออกนะคะ เวลาสัญจรเนาะ ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ นี่ เอา ภาพชัดบ่ โอเคเนาะ ลองเบิ่งนะคะ ที่แน่ๆ ที่มักออกอีหลีแล้วก็คือหั่นละ เกี่ยวกับผู้ว่านี่จักเป็นจังได๋แต่ละงวดนะคะ แล้ววันนี้เซียนส่องก็เลยลองหาข้อมูลเบิ่งนะคะ ที่จริงผู้ว่าเนาะ ผู้ว่าแต่ละจังหวัดนี่เพิ่นก็จะมีอีกอันนึงที่มักออกก็คือเลขทะเบียนรถเพิ่นนะคะ แต่วันนี้ผู้ว่าเพิ่นมีหลายคัน คุณพ่อคุณแม่ เซียนส่องก็เลยไปอ่านเบิ่งนะคะ ว่าคันที่เพิ่นออกงานล่าสุดนะคะ แล้วก็คันที่เพิ่นมักขี่ ป้ายทะเบียน 101 ว่าซั่น เป็นผู้ว่าของจังหวัดร้อยเอ็ด แล้วเพิ่นยังขี่รถป้ายทะเบียน 101 อีก คุณพ่อคุณแม่ เอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะ ว่ามันเป็นตาคือบ่ แต่ที่จริงแล้ว 101 นี่มันอยู่ในใจเซียนส่องมาตั้งแต่โดนแล้วล่ะ 011 นี่ FC ก็พอสิฮู้อยู่นะคะ กะหวังอยู่ หวังลึกๆ นะคะ ว่าอยากให้มันมางวดนี้ล่ะ สิได้บ่ต้องตามไปอีกนะ เมื่อนอนมาหลายแล้ว11กับ38นี่น่านออกนี่คือสิมาออกงวดนี้ทั้งสองตัวซะบอก ดีคือกันเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะเอาลองพิจารณาเบิ่งนะคะมักตัวใดก็ลองเลือกเอานะคะนี่ก็คือ ข้อมูลนะคะข่าวสารดีๆนะคะข่าวสารดีๆอีกแล้ว <laughs> ไปอ่านแต่ในเน็ตมาเลยจำมาว่าข่าวสารดีๆนะคะเจนสองไปได้มาก็อยากจะเอามาแบ่งปัน FC เนาะจังใดกะอยากให้ทุกท่านมีโชคมีหมานนั่นละที่เอามานำเสนอนี่ก็บ่ได้มีเจตนาอื่นนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ชัดเจนแล้วนะคะเซียนส่องก็จะขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนเด้อคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวจะได้เฝ้าหาแนวทางอื่นๆมาฝากมาตอนอีกนะคะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ